สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่นรูเล็ตยังไงนะครับให้ได้กำไรนะครับจากทุน 10,000 บาทนะครับมาดูกันจะเล่นสักประมาณ 15 นาทีนะครับเพื่อจะ ลองทำกำไรให้ดูนะครับว่ากำไรในเวลาระยะเวลาประมาณ 15 นาทีเนี่ยจะกำไรอยู่ทั้งหมดเท่ากี่บาทนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมก็จะปรับค่าชิปก่อนแล้วกันนะครับ 10,000 บาทเนี่ยผมจะเอาชิปเริ่มต้นสตาร์ทสัก โอเค เอาแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ แค่นี้ก็พอนะครับ ยันไปก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมจะเริ่มต้นที่ 50 บาทแล้วกันนะครับ มีทุน 10,000 นะครับ แต่เริ่มพันที่ 50 บาทนะครับ ต่อแถวนะครับ แค่นี้นะครับ ใช้เริ่มพันคือแค่ 500 บาทนะครับ 500 บาทนะครับ ถามว่ากำไรเท่าไหร่ กำไรตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 100 บาทครับ คิดง่ายๆครับว่าเราเดิมพันตรงยอดตรงนี้เท่าไหร่นะครับ มันกำไรทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 20% ครับ โอเค มาดูกัน ในการลงนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้นะครับ 28 เนี่ยมันออกมาหลายครั้งมากเลย แล้วก็ออกดำล้วนเลยนะครับ สังเกตไหมครับนะ มันออกดำหมดล้วนหมดเลยนะครับ ใครนะครับสำหรับคนที่อาจจะแทงสวนนะครับ ก็คือ คิดว่ามันจะตัดนะครับ ก็เราก็เอาไปแทงแดง เริ่มอาจจะตรงเนี้ยก็คือเหมือนฟิลประมาณเหมือนมังกรกี่ตาแล้วอะ 10 ตาแล้วอะครับ ที่ออกดำ บางคนอาจจะไปรอตัดแดงก็ได้นะครับ แดง 10 บาท 20 บาทอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เริ่มต้นสตาร์ทแล้วก็ทบไปนะครับ โอกาสชนะตรงนั้นก็ได้เยอะเหมือนกัน แต่ผมจะเดิมพันแบบนี้แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ ครับ เดิมพันทั้งหมดก็คือ 500 บาทนะครับ สังเกตนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ผมเดิมพันที่0ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะลงให้ดูว่ากรณีที่ลงดัก0เนี่ยลงยังไงนะครับ ก็คือเราสามารถลงได้คือ 0 1 2 นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ 0 2 3 นะครับ โดยการวางตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะคือไม่โดน 1 หรือไม่ก็โดน 3 อะครับ ตัวนี้ครับ ก็คือสามารถลงแบบ 10 แถวนะครับ แบบกัน0ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เกมออกมาก็คือ 22 นะครับ ก็ชนะออกมานะครับ สังเกตไหมครับว่าทุกครั้งที่การเดิมพันเนี่ยยอดเกินคืนผมจะคืนกลับมาเพิ่มอีก 3 บาท ครั้งนี้ก็เพิ่มอีก 3 บาทนะครับ ไม่ดูนะครับ หลังจากเมื่อเช้านะครับที่บวกไปเนาะก็เป็นคลิปเมื่อเช้านี้ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับที่เดิมพันแล้วก็ชนะเกมเมื่อเช้านะครับเป็นตัวนี้นะครับเกมสุดท้ายที่เดิมพันไป500นะครับ ครับก็เดิมพันไปตรงนี้900นะครับแล้วก็เดิมพันเพิ่มอีก300นะครับก็สรุปกำไรประมาณ 1,300 เนาะ นะครับสังเกตดู มาต่อกันครับ22 20นะครับ บางคนอาจจะตามต่อแดงก็ได้ครับตัดแดงนะครับตัดแดง ไม่ตัดแดงก็กันศูนย์ไว้หน่อยนะครับเพราะว่ากรณีที่มันออกเห็นไหมครับสังเกตนะครับว่ามันออกมังกรนะครับแดงแดงหมดเลยนะครับแล้วก็มาดำหมดเลยเนี่ยโอกาสที่จะออกศูนย์เนี่ยสูงนะครับผมก็เลยต้องกันศูนย์ไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นเหตุผลที่ผมลงเอาไว้นะครับ บางครั้งก็จะออก3ก็ได้ครับแต่ว่าไม่ว่าจะออกอะไรในนี้ครับมันก็ผิดเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยคุณต้อง เดิมพันถ้าออกศูนย์ออกอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงมันก็ผิดนะครับ น่าจะ20นะครับ20ก็ชนะอีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็คือ นะครับสังเกตดูนะมันจะเป็นออกเลขเดิมๆซ้ำๆนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เล่นไปทั้งหมดประมาณ4นาทีแล้วนะครับผมก็กำไรอยู่ที่ ประมาณ312บาท309บาทนะครับเพราะเทิร์นมันได้ นะครับ เกมต่อมานะครับ เกมต่อมานะครับในการเล่นเนี่ยจริงๆผมเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าสังเกตว่านะครับ เกมนี้นะครับผมจะใช้วิธีการอะไรครับคือ มันออกคอลัมน์นะครับที่2นะครับตรงนี้ทั้งหมดเลยหรือว่าใครที่อาจจะไม่กล้านะครับก็ลงแถวนี้เพิ่มอีกแถวหนึ่งนะครับแต่ผมมองว่ามันน่าจะไม่ออก19ถึง24เนื่องจากว่ามันออกแถวที่20มานะครับ22แล้วก็20อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ2แถวเนี้ย นะครับมัน ตั้งแต่19ถึง24เนี่ยมันออกทั้งหมด3เกมล่าสุดแล้ว นะครับ ใช่ไหมครับออก25นะครับ25ก็ ชนะแล้วซึ่งก็ชนะ100เหมือนกันแต่ว่าการลงทุนเมื่อกี้ เราลงทุนที่500ไงครับอันนี้เราลงทุนแค่200บาทแค่นั้นเองนะครับ ทุนผม10,000ก็จริงนะครับผมก็ใช้ทุนเริ่มต้นแค่สตาร์ทแค่500เองนะครับ โอเค เห็นไหมก็ชนะมา 410 บาทแล้วนะครับ ออกแดงแล้วด้วยนะครับ ตัดแดงแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ในการเล่นนะครับ ตอนที่สูตรอะไรไม่เข้าเนี่ยครับ ผมก็จะเดิมพันแบบว่า แถวละ 50 โอเคนะครับ ลง 200 200 เนื่องจากอะไรครับ 200 ตรงนี้ก็เนื่องจากว่า 13 ถึง 24 เนี่ย มันมีทั้งหมดอยู่ 4 แถวนะครับ 4 แถวก็แถวละ 50 ก็คือ 200 บาท แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือเป็นคีย์ลัดในการวางเดิมพันนะครับ เนื่องจากว่าเวลาของรูเล็ตเนี่ยครับ มันสามารถวางเดิมพันได้หลายรูปแบบเนาะ เราบางทีแบบว่าสูงเนี่ยมันก็มีทั้งหมดตั้งแต่ 19 ถึง 36 มันก็คือ 6 แถวถูกต้องไหมครับ นะ 6 แถวในที่นี้นะครับ ก็แทงสูงตรงเนี้ยที่ 600 ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็เป็นแบบรายละเอียด ตรงนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ ทีนี้มาสังเกตนะครับ อันนี้มาสังเกตแน่นอน สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ ว่า 28 นะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 เกมแล้วนะครับ ที่มันไม่ออกแถวนี้นะครับ 3 ถึง 36 นะครับ หรือคุณอาจจะดูตรงนี้ก็ได้ครับ โหลที่1เนี่ย มันไม่ออกมากี่ตาแล้วครับ เนี่ย มันจะยาวเลยครับ คือว่าคนที่แทงโหลที่1หรือต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็แทบยังไม่ออกเลยนะครับ โหลที่1นะครับ สังเกตดูนะครับ ตั้งแต่เกมที่ 10 นี้เลยนะครับ สำหรับคนที่แทงแค่ 2 โหลอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดิมพันเรื่อยๆเนี่ย ก็น่าจะรวยแล้วนะครับ มาดูกัน ผมคิดว่ามันน่าจะออกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ออกโหลที่1นะครับ แล้วก็โหลที่3ครับ ตอนนี้ผมก็กำไรอยู่ประมาณ 500 บาทแล้วนะครับ ก็บวกกับตรงนี้ด้วยที่ลงพันไป 200 นะครับ ก็เป็น 500 บาท ตอนนี้ก็ประมาณ 8 นาทีแล้วนะครับ ในการที่เดิมพันเข้ามานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีกลุ่ม LINE ให้เข้าเนาะนะครับ ออก 7 นะครับ ก็ชนะทั้งหมดกี่ตาติดน่าจะประมาณ เดิมพันนะกำไรตาละ100นะ ชนะตาละ100นี่ไงครับ 100 ดูเวลาที่เดิมพันนะครับ อันนี้คือเกมล่าสุด 1 ครับ อันนี้คือเกมเดียวกันเห็นไหมครับ สังเกตว่าชนะนี่ 900 นะครับ แล้วชนะนี่นะครับ ดูเวลานะครับ เวลาผลเดิมพันออกคือ 29 กับ 29 นะครับ ก็คือเกมเดียวกันนะครับ ก็คือสุทธิตรงเนี้ย คือมันการทุกการกดการยืนยัน 1 ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น bet ขึ้นมา 1 ครั้งนะครับ เป็นรายการ report 1 ครั้ง อ่ะ ออก 7 แล้วนะครับ โอเค rebet 500 บาท ซึ่งตอนนี้ผมก็บวกมา 600 กว่าบาทแล้วนะครับ แล้วซึ่งไอตัวเศษเนี่ยก็คือเงิน turn ที่เราได้มาโดยอัตโนมัตินะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่เดิมพันแบบ 10 แถวนะครับ ซึ่งจริงๆเลยว่ารูเล็ตเนี่ยเดิมพันยิ่งเราเดิมพัน 100% นะครับ คือ 100 บาทเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนแค่ 20 นะครับ 20% ถ้าเดิมพันแบบนี้นะครับ ซึ่ง turn มันจะขึ้นไวมากๆเลย โดยปกตินะครับที่ผมเดิมพันเนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่าอย่างนี้นะครับ บอกว่าปกติแล้วนะครับ สมมติว่ายอดเดิมพัน 10,000 บาทเนี่ย ถ้าสมมติเราได้เต็มที่ max เลยก็คือ 20% ถูกไหมครับ 10,000 บาท 20% ก็คือกำไรประมาณ 2,000 แต่ทีเนี้ยนะครับในการเล่นแต่ละครั้งนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่ผมจากสถิติที่ได้มานะครับ ก็คือผมจะกำไรเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-5% นะครับ 2-5% ของเงินทุนที่เราได้มาครับเกมแรกนี้ผิดนะครับเกมแรกที่ผิดนะ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ผิดแล้วเราทำยังไงครับ เราเดิมพันไปเท่าไหร่ครับ นี่คือ1เท่าใช่ไหมครับ เนี่ยคือ1เท่าครับ ก็2 3 4 5 6 เดิมพันครับ เดิมพันไม้ต่อมาก็คือ 3,000 นะครับ อันนี้คือวิธีการคือทบ6เท่าเลยนะครับ อันนี้คือหมายถึงว่านะครับ วิธีการตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นที่เขาเรียกว่าเดิมพันไม้เดียวก็คือกลับมากำไรเลยนะครับ ถ้า6เท่านะครับ ซึ่งการเดิมพันต่างๆนะครับ ก็จะมีรูปแบบหลายๆรูปแบบนะครับ ที่สามารถเดิมพันได้นะครับมาดูกันนะครับว่าจะออกอะไรนะครับ 26 นะครับ ก็ชนะนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับข้อควรระวังนะครับ ก็คืออาจจะกันศูนย์ไว้สักหน่อยนะครับ เนื่องจากอะไรครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่าตัวที่มันออกปิงปองหรือว่าสลับอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นรูปแบบที่แบบว่าออกมังกรล้วนก็คือแบบว่ามีคนใดคนหนึ่งที่มันออกสู่ออกต่ำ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 ตลอด หรือแดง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 ตลอดอย่างเงี้ยครับ โอกาสที่มันจะออกศูนย์มันก็สูงนะครับ เพราะว่า ลักษณะมันอย่างเงี้ยคือรูปแบบของว่าอีกฝ่ายหนึ่งคือกำลังดวงตกอะครับนะสำหรับผมนะผมมองอย่างนี้นะครับ อันนี้บวก600แล้วนี้700แล้วนะครับตอนนี้ก็ทั้งหมด12นาทีแล้วผมได้กำไรมา700แล้ว สำหรับการทำงานทุนที่ใช้จริงๆก็น่าจะประมาณสัก 3,000 แค่นั้นเองนะครับ มาเกมต่อมานะครับเกมนี้ออก26ใช่ไหมครับ26 14 7อันนี้ยังไม่เคยออกเลยนะครับ โอเค ผมมองว่าออกอย่างนี้ครับ คือเหตุผลที่ออกอย่างนี้ครับก็คือ14มันอยู่แถวกลางนะครับ26ก็อยู่แถวกลางนะครับแล้วทีเนี้ยผมก็ลองดูย้อนไปว่าแถว3เนี่ยมันน่าจะยังไม่ออกเลยนะครับโอกาสออกแถว3เนี่ยมันก็น่าจะออกเยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันยังไม่เคยออกเลยนะครับแล้วตัวเนี้ยผมก็คือกึ่งๆว่า ตัวเนี้ยมันจะออกตัวติดของตัวเดิมของมันนะครับก็คือแถวที่เป็นแถวกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ หรือไม่อีกกรณีหนึ่งคือเหมือน feel ประมาณ2จิต2ใจครับที่มันน่าจะออกนะครับอันนี้น่าจะ12มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด มาดูกันนะครับ น่าจะ12ครับ มัน สายตาอาจจะไม่ค่อยดีแล้วไม่ได้เล่นนานนะครับนะครับก็12นะครับก็พอจำเลขคร่าวๆได้อยู่โอเคเห็นไหม มันก็จะออกมาตรงตามที่ผม ชี้แจงไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเหตุผลตรรกะอะไรนะครับในการออกนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็จะมีการ live stream นะครับในการ เล่นนะครับในแต่ว่านำเล่นเนี่ยผมควรจะนำเล่นใน LINE นะ ตรงนี้13นาทีผมได้กำไรมาทั้งหมด837บาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าอีกสักเกมหนึ่งจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ52 26นะครับ เนี่ยครับ สังเกตดูนะครับว่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ เดิมพันนะครับก็คือ500นะครับ500บาทนะครับกำไรก็คือ100บาทตามสเต็ปนะครับ
ด้วยนะว่ามันเป็นเรื่องอะไร ไม่ต้องหาหนังก็ได้แต่รู้ชื่อหนังก็พอว่าหนังอะไร
โอเค ออกอะไรเอ่ย
ทุกวันยังหาชื่อหนังไม่ให้เขาไม่ได้เลยชื่อหนังอะไรไม่รู้ ทำสักอย่าง ตกลงชื่อหนังชื่อเรื่องอะไรคะแอดก็ไม่รู้ค่ะพยายามหาแล้ว
ออก10นะครับก็ซึ่งก็กำไรเนาะ คลิปนี้ก็ยาวประมาณ 15 นาทีแล้วเนาะประมาณ 14-15 นาทีน่าจะจบประมาณนี้แหละครับว่าการเล่นรูเล็ตที่ใครจะมาติดตามผมนะครับก็จะกำไรประมาณนี้นะครับอาจจะต้องเตรียมทุนไว้เยอะหน่อยสำหรับใครที่ทุนน้อยนะครับอาจจะเริ่มต้นที่สตาร์ท 1,000 นะครับผมลง 50 คุณก็อาจจะลง 5 บาท แต่ว่าอาจจะแนะนำอาจจะทุนเริ่มต้นสตาร์ทสัก 2,000 นะครับ 2,000 ตัวนี้ก็จะเดิมพันที่เริ่มต้นที่ 10 บาทแล้วกัน แล้วก็มาตั้งชิปตรงนี้เอานะครับว่าเดิมพันคูณ5นะครับเดิมพันคูณ6นะครับแล้วอันนี้ก็คือคูณ 6 อีกรอบหนึ่งนะครับ หลักการก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมยังไงฝากกดช่อง YouTube ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมเป็นช่องใหม่ แล้วก็เว็บตัวนี้ก็จะเป็นเว็บของ KU นะครับ ซึ่งเอาตรงๆคือ dealer แต่ละคนคือน่ารักมากนะครับ ก็อันนี้เป็น dealer คนไทยนะครับผม present ตรงนี้มากเลย ผมชอบมากเลยนะครับ
ตอนนี้เดมี่เลือกเงินแล้วกัน
ครับ ก็จะมีเสียง พูด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ครับก็นี่
要吗？
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคนจีนเนาะ
哦，加油加油！
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น dealer ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงผมก็รบกวนฝากติดตามช่องใหม่ใน YouTube ของผมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในกลุ่มของ Facebook นะครับ เข้ากลุ่มมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ LINE ส่วนตัวไป แล้วก็จะมี LINE สำหรับสมัครสมาชิกนะครับ มาเล่นด้วยกันนะครับ แต่ตอนก่อนที่จะสมัครนะครับ ก็ทักมาสอบถามผมก่อนนะครับ เพราะว่าผมตัวนี้ผมมาทำการตลาดให้ทางเว็บ KU นะครับ ซึ่งว่าจะได้โปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่ สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ ที่ผมแนะนำในผ่าน LINE แอดนะครับ แล้วก็แจ้งมาได้เลยนะครับว่าทางซาซาบาบาเนี่ยก็เป็นคนที่ แนะนำมานะครับ แล้วก็ผมก็ทำทีมงานของ LINE Official ที่สำหรับดูแลของลูกค้าที่สมัครกับผมมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับว่ามาทำตัว LINE แอดตัวนี้ยังเป็นทางการเท่าไหร่นะครับ ก็คือผมอาจจะมีสมาชิกที่เคยติดตามผมเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมมากมายนะครับ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ไปจริงๆแล้ว ก็อันนี้ก็คลิปเกือบจะ 20 นาทีแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็แอดไลน์แอดเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ มาบอกด้วยกันเยอะๆนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ